พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่ 71 เรื่อง ทรงแสดงมหาประเทศ 4 นายจุนทะกัมมารบุตร ถวายสูกรมัทวะ และโลหิตปักขันธิกาพาธ ขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณอานันทเจดีย์ได้ตรัสมหาประเทศ 4 สำหรับภิกษุว่า หากมีภิกษุในพระธรรมวินัยนี้กล่าวว่านี้คือธรรม นี้คือวินัยที่ตนได้รับฟังมา จากพระโอษฐ์ของพระบรมศาสดาโดยตรง จากสงฆ์ซึ่งอยู่ต่อหน้าพระเถระพร้อมทั้งปาโมกข์ จากพระเถระหลายรูปผู้เป็นพหูสูตร จากพระเถระรูปหนึ่งผู้เป็นพหูสูตร พวกเธออย่าเพิ่งเชื่อหรือคัดค้าน ขอให้สอบทานกับพระสูตรและเทียบเคียงกับพระวินัยก่อน หากข้อความตรงกันจึงจะเชื่อได้ว่าเป็นคำสอนของตถาคตโดยแท้ หากไม่ตรงกันแสดงว่าไม่ใช่คำสอนของตถาคตพวกเธอ จงอย่านำมาประพฤติปฏิบัติ จากนั้น ทรงกระทำมีคาถาแก่ภิกษุทั้งหลายว่า นี้คือศีล นี้คือสมาธิ นี้คือปัญญา สมาธิอันศีลอบรมแล้ว มีผลมากมีอานิสงส์มากปัญญา อันสมาธิอบรมแล้วมีผลมากมีอานิสงส์มากจิตอันปัญญาอบรมแล้วย่อมหลุดพ้นจากอาสวะ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในโภคนคร ตามความพอพระทัยแล้วตรัสกับพระอานนท์ว่า มาเถิดอานนท์ เราจะไปยังเมืองปาวา เสด็จถึงเมืองปาวาแล้วประทับอยู่ณอัมพวันของนายจุนทะกัมมารบุตร นายจุนทะกัมมารบุตรได้สดับว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จมาประทับอยู่ณอัมพวันของตน จึงเข้าไปเฝ้าถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง อรรถกถา มหาปรินิพพานสูตรหน้า 407 กล่าวว่า นายจุนทะเป็นบุตรของช่างทองในเมืองปาวา เป็นกุดุมพีใหญ่ ได้พบพระพุทธองค์ครั้งแรก ขณะที่เสด็จจาริกจากกุสินารา ผ่านมายังเมืองปาวาในพรรษาต้นๆ ได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้วบรรลุโสดาบัน นายจุนทะจึงสร้างอารามในสวนมะม่วงของตน มอบถวายพระพุทธองค์ด้วยความศรัทธา นายจุนทะได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ จงรับภัตตาหารของข้าพระองค์ เพื่อเสวยในวันพรุ่งนี้เถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับโดยดุษณี นายจุนทะกัมมารบุตรได้ตระเตรียมของเคี้ยวของฉันอันประณีตและสูกรมัทวะเป็นอันมากในนิเวศของตน เช้าวันรุ่งขึ้น จึงไปกราบทูลภัตตาการแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภัตตาหารเรียบร้อยแล้วพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาทรงครองผ้าถือบาตรพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ เสด็จเข้าไปยังนิเวศของนายจุนทกัมมารบุตรประทับนั่งบนอาสนะที่จัดเตรียมไว้แล้วตรัสกับนายจุนทกัมมารบุตรว่า จุนทะ ท่านจงอังคาสเรา ด้วยสูกรมัทวะที่เตรียมไว้ จงอังคาสภิกษุสงฆ์เหล่านี้ด้วยของเคี้ยวของฉันอย่างอื่น นายจุนทกัมมารบุตรทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว จึงอังคาสพระพุทธองค์ด้วยสูกรมัทวะ และอังคาสภิกษุสงฆ์ด้วยของเคี้ยวของฉันอย่างอื่นตามพระประสงค์ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า รับสั่งกับนายจุนทะกมารบุตรว่า จุนทะท่านจงฝังสูกรมัทวะที่เหลือเสียในหลุม เรา ยังไม่เห็นบุคคลใดในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ ซึ่งบริโภคสูกรมัทวะนี้แล้วจะพึงให้ย่อยไปด้วยดีได้นอกจากตถาคต นายจุนทะได้ฝังสูกรมัทวะตามพระดำรัส เรื่องสูกรมัทวะ ในอรรถกถามหาปรินิพพานสูตรหน้า 408 กล่าวว่า สูกรมัทวะเป็นชื่ออาหารที่ประกอบด้วยเนื้อสุกร ไม่หนุ่มนักไม่แก่นักมีเนื้อนุ่มสนิท บางท่านกล่าวว่าเป็นชื่อของอาหารที่ประกอบด้วยข้าวอ่อนๆ ปรุงด้วยปัญจโครสคือนมสดนมส้มเนยใสเปรียง เนยข้น ทำนองข้าวมธุปายาส บางท่านกล่าวว่าเป็นชื่อของอาหารที่ประกอบจากสมุนไพรตามรสายนาวิธี บางท่านกล่าวว่าเป็นเห็ดชนิดหนึ่งซึ่งมีอยู่ในประเทศอินเดีย นอกจากนั้นยังกล่าวว่า เหล่าเทวดา ใส่โอชะ ลงในสูกรมัทวะนั้นด้วย ครั้นพระพุทธองค์เสร็จภัตกิจแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานธรรมิกถา ทรงอนุโมทนาแล้วเสด็จกลับไปยังอัมพวัน พระบรมศาสดา เสวยภัตตาหารของจุนทกัมมารบุตรแล้ว เกิดอาพาธแรงกล้ามีเวทนาอันเกิดแต่การประชวรลงพระโลหิต ใกล้ปรินิพพาน แต่พระองค์ทรงมีพระสติสัมปชัญญะอดกลั้นเวทนาเหล่านั้นไว้ มิได้ทรงพรั่นพรึง รับสั่งกับท่านพระอานนท์ว่า มาเถิดอานนท์ เราจักไปยังกุสินารา เมื่อเสด็จจาริกไปได้ชั่วครู่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงหลีกออกจากทาง เสด็จเข้าไปยังโคนไม้ต้นหนึ่ง ตรัสกับพระอานนท์ว่าเธอ จงช่วยปูผ้าสังฆาติพับเป็นสี่ชั้นให้เรา เราเหนื่อยจากนั่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งบนอาสนะที่จัดถวายแล้ว ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ เรากระหายใคร่จักดื่มน้ำ ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว พระอานนท์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อครู่นี้เกวียน500เล่มข้ามไป น้ำในแม่น้ำนั้นมีน้อยถูกล้อเกวียนบดจนขุ่น กกุธานทีอยู่ในที่ไม่ไกลมีน้ำใส จืดเย็นมีท่าเรียบขอพระองค์เสด็จไปทรงดื่มและทรงสงพระองค์ในแม่น้ำนั้นเถิด แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสย้ำคำนั้นเช่นเดิม พระอานนท์ทูลรับพระดำรัสแล้วจึงถือบาตรไปยังแม่น้ำ เมื่อพระอานนท์เข้าไปใกล้น้ำนั้นก็กลับใสสะอาด พระอานนท์ดำริว่า น่าอัศจรรย์ เหตุไม่เคยมีก็มีมา แล้วตักน้ำนั้นกรองใส่ลงในบาตร นำกลับมาถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์ เหตุไม่เคยมีก็เกิดขึ้น ความที่พระตถาคตมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก ความจริง แม่น้ำนั้นมีน้ำน้อยถูกล้อเกวียนบดจนน้ำขุ่น ครั้นข้าพระองค์เข้าไปใกล้น้ำนั้นกลับใสสะอาด ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงทรงดื่มเถิดพระเจ้าข้า